สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้น้องก็อยู่ในนาค่ะ แล้วก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ ข้างหลังจะเห็นหมอกนะคะ เห็นไหมคะ มากับพ่อนะคะ ตอนนี้คือพ่อถือกล้องให้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องก็จะมาเอาปลาค่ะ พอดีว่าพ่อกั้นน้ำไว้นะคะ ก็ตอนนี้ก็พ่อก็กั้นน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเอาปลาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันค่ะว่าจะได้ปลาเยอะไหมนะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวตามน้องไปเลยค่ะค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเราก็ไปเอาปลากับพ่อสองคนนะคะ ซึ่งตอนนี้พ่อนำไปแล้วค่ะ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าประมาณหกโมงเช้านะคะ อากาศดีมากค่ะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ บรรยากาศก็จะชื้นๆหน่อยนะคะอืมวันนี้พ่อน้องมันเป็นพระเอกค่ะ แล้วก็ลงไปเอาปลาแล้วค่ะ นี่นะคะ มากันสองคนนะคะว่าอย่างเขามีอยู่นะคะ ปลาเล็กปลาน้อยค่ะ เยอะมากเลย <laughs> พ่อตกใจค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะคะเดี๋ยวพ่อก็จะมาเอาปลานี่นะคะสดๆเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวน้องจะมาจับตัวเล็กค่ะ นี่คือกั้นน้ำเสร็จแล้วนะคะ ตัวเล็กก็จะมาอยู่ประมาณนี้ค่ะมีตัวอันนี้ด้วยนะคะ สองตัวค่ะ เห็นไหมคะ ปลา มีเยอะมาก นี้ไม่มีตากล้องนะคะ มากับพ่อสองคนค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้องก็มาอยู่ที่ฝายแล้วนะคะ พอดีว่าพ่อกั้นน้ำไว้ที่ฝายค่ะ นี่ ดูค่ะ อู้ปลาตัวใหญ่มากเลย ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ มาหาปลากับพ่อเมื่อไหร่นะคะ ได้งูตลอดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ปลาเจ๊กแหวะ เป็นงูอะไรอะ
ที่
นี่นะคะ งูน้ำค่ะ พ่อต้องแกะออกก่อนนะคะ เพราะมันพันกับตะข่ายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปช้อนปลากันนะคะ เห็นไหมคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน้องก็จะไปช้อนปลาดูนะคะ ว่าจะได้เยอะไหมนะคะ ทุกคนคะปลา ปลาว่ายน้ำเร็วมากเลย <laughs> มันยังไม่ค่อยแห้งนะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ ได้ไม่กี่ตัวค่ะ สองตัว อย่าอย่า
อืม
นี่นะคะ น้ำมันยังเยอะอยู่นะคะทุกคน <laughs> ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะให้พ่อเก็บตะไคร่ขึ้นมานะคะที่พ่อดักปลาไว้ค่ะ โอ้ อันนี้ก็ไซส์ก็จะรองลงมาหน่อยนะคะไม่ใช่รองลงมาค่ะใหญ่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ <laughs> ใหญ่กว่านิดนึงค่ะ ไซส์ปลาค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ได้ปลาเยอะมากนะคะทุกคน ได้ปลาก้างด้วยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับไปแกะในนานะคะ จะให้พ่อโชว์ผลผลงานหน่อยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้คือเราก็จะมาแกะปลาที่เราได้จากดักตะไคร่นะคะ ก็จะได้เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะ เมื่อกี้ หนูคิดว่าเป็นปลาก้างนะคะไม่ใช่นะคะทุกคนเป็นปลาดุกค่ะ แล้วก็เป็นปลาดุกธรรมชาตินะคะไอ้แค่ปลาดุกเลยอย่าพูดที่ด้วยเนาะ
อืม
อันนี้ไม่มีใครเลี้ยงนะคะมันจะอยู่ตามห้วยเองนะคะ ตัวก็จะประมาณนี้ค่ะ ปลาดุกธรรมชาตินี่อร่อยนะคะ
About two Junior
บรรยากาศยามเช้าดีมากเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนอันนี้ ก็เป็นผลงานของเรานะคะยังไม่หมดแค่นี้นะคะเราจะไปช้อนต่อนะคะ อืม ก็จะก้างไว้สองที่นะคะตรงฝายแล้วก็นี่ค่ะระหว่างฝายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในนาค่ะว่า มีปลาเพิ่มอีกไหมนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้น้องก็จะลองช้อนตรงนี้ก่อนนะคะ ว่ามันจะได้ไหมนะคะ เมื่อกี้พ่อ โอ้อย่าพูดเหรอดูละป่ะ เฮ้ย โต๊ะเลยใช่ปะ ใหญ่เหรอ
嗯，不说。
นี่ ได้อยู่ค่ะ แต่เป็นปลาเล็กนะคะ มันใส่กันไหมคะ ทุกคนเราได้ปลาก้า <laughs> ไม่เป็นปลาก้าอย่างคือแหละ ตอนหลับค่ะ มันอยู่ในนี้
อืม
ทุกคนค่ะ
我นี่
นี่
นี่ล่อนี่ขี้บัว
เอ้า ว้าตกลงไปกัน
บัวนี่บัว
โอ้ได้ตัวบวยยังมีอีกนะคะ
เนี่ย ตาจะรอนี่
โอ้ย เสื้อโบเลยเยอะมากเลย นึกว่างูนะคะตอนแรก มีหลายตัวมากเลย มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือผลงานค่ะ เยอะมากเลยอ๋ออันนี้ออกมาจะรู้ <laughs> ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บปลาแป๊บนึงค่ะ ค่ะทุกคน ปลาตัวเล็กนี่คือน้องปล่อยไปแล้วนะคะก็คือปล่อยลงไปสู่น้ำเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่พ่อก็จะมาช้อนต่อค่ะ นะคะ วันนี้เราจะได้กินปลาสดๆเลยค่ะ กับบรรยากาศยามเช้านี้นะคะ ปลาโอ้หอตะคาจีเดีย นี่นะคะยังได้ ปลาหลับอยู่นะคะหรือว่าปลากระทิงนั่นเองนะคะ นี่ เมื่อสมัยแต่ก่อนนะคะก็คือถ้าสมมติว่าเขาหาปลานะคะเขาก็จะกั้นน้ำไว้ค่ะ นี่นะคะ พ่อบอกว่ามีปลากระทิงอีกแล้วนะคะอันนั้นปลาก้างค่ะ ปลากระทิงหรือว่าปลาไหล <laughs> มีแต่ปลาก้างนะคะออกมา นี่นะคะก็ได้แต่ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ <laughs> ทุกคนคะเห็นอะไรนั่นไหมเป็นปลานะคะเดี๋ยวน้องจะช้อนค่ะ ซึ่งเวลากั้นน้ำเสร็จนะคะมันก็จะมารวมตัวกันอย่างนี้นะคะ นี่ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะมา ช้อนปลาค่ะ ได้ปลาแล้ว เหมือนจะจับเก่งนะคะ ที่ไหนได้นะคะ คือ กั้งไว้แล้วค่ะ นี่ นี่นะคะทุกคน ใส่ไว้นี่ก่อน ได้แล้วค่ะ เว้ย นะคะ ปลาของเรา นี่นะคะ มีอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่ได้แล้ว ตรงนี้น่าจะมีอยู่นะคะ ว้าว มีจริงๆด้วย วันนี้เราได้ปลาเยอะมากเลยค่ะ ใช่อะ ซีเนี่ยของมึงค่ะเจ้าโอ้ยอยากโค้พี่แล้ว นี่นะคะ มีเรื่อยๆค่ะ อันนี้ปลาเล็กปลาน้อยนี่เราสามารถไปทำแอปได้นะคะ นี่น้ำแห้งหมดแล้วนะคะ เมื่อวานมีน้ำเยอะมาก ค่ะทุกคนตอนนี้คือตรงเนี้ยเป็นฝูงปลาค่ะ ปลาเล็กนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยค่ะ โอ้โอ้ ได้ไหมเนี่ย ไม่มีใครก้างให้นะคะ โอ้ย โอ้ยมาไปไหนหมดไปไม่ได้ แป๊บนึงนะคะ ต้องใจเย็นค่ะ นี่ ก็ได้อยู่นะคะ แต่ได้นิดเดียว เขาเรียกว่าอะไร ต้องให้มีคนแบบ ไล่ลงมาให้ค่ะ ทุกคน อันนี้ก็คือผลงานของเราค่ะ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ก็วันนี้น้องก็ต้องขอร่ำลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าพ่อจะกลับบ้านแล้ว แต่หนูจะหาปลาต่อค่ะ ด้วยสภาพที่แบบมอมแมม <laughs> บรรยากาศยามเช้านะคะ ค่ะ วันนี้น้องต้องขอร่ำลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย หาปลาต่อ อู้ได้เยอะ พ่อบอกว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนี่คือ น้ำจะแห้งแล้วนะคะ รออีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งค่ะ แต่มันได้ปลาเยอะมากเลยค่ะ เมื่อตอนเด็กๆนี่เคยเล่นไหมคะ นี่ได้อยู่นะคะ แต่ไม่เยอะ <laughs> อ้าว อย่าเพิ่งลงไปสิ โอ้ยมันจะเข้าไปในนั้น ไปตั้งไว้ตรงนี้สิล่ะ <laughs> เอ้า ลงไปแล้ว ก็เลย ว้าว ได้เยอะมากเลย นี่นะคะ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ